สวัสดียามเช้าค่ะ วันนี้เข้าสวนรดน้ำนะคะ ก็เป็นช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่มีอากาศเริ่มร้อนนะ ช่วงนี้อากาศร้อนแล้วก็ร้อนเยอะในตอนกลางวันนะคะ แดดแรงกล้วยไม้ก็บานเร็วนะคะ อันนี้เราหลังจากตัดเทศกาลวันมาฆบูชานะคะ ช่วงนี้ต่อไปก็จะเป็นวันพระเล็กเนาะ ขนาดว่าเราตัดวันมาฆบูชาหมดนะคะ ตอนนี้ดอกไม้บานเต็มสวนแล้วนะ แต่ว่าช่อเขาไม่ได้แน่นนะคะ ช่อบางๆ แต่ก็บานเยอะอยู่นะคะนี่ ไม้ซุปเปอร์สวยๆนะคะ ไม้สั้นสวยๆ แต่เราก็ไม่สามารถตัดเข้าบริษัทได้ เพราะตอนนี้จีนยังปิดอยู่นะคะ ยังไม่เปิดรับออเดอร์ คุยกับเจ้าของสวนที่เขาตัดอยู่นะคะ เขาก็ส่งในไทยนะ ที่เอาไปทำเป็นเข้าโรงแรมนะคะ ตอนนี้ราคาถูกมากนะ ไม้ซุปเปอร์ไซส์ยาวสุดได้บาทเดียวนะคะ ก็ช่วงนี้ชาวสวนก็ลำบากนะคะ เพราะว่าต้นทุนสูงมาก เราจะต้องใส่ปุ๋ยทุกเจ็ดวัน แล้วก็จะมีค่าแรงคนงานนะคะ ถ้าเราไม่ใส่ปุ๋ยไม่บำรุงเขาถึงเวลาดอกไม้แพงๆ เราก็ไม่มีดอกตัดนะคะ ช่วงนี้ดอกก็บางลงแล้วนะ ขนาดดอกบางลงนะคะ ราคายังไม่ได้เลย ที่สวนเนี่ยเราตัดเฉพาะภายในประเทศ เพราะว่าช่วงนี้ไม้ถูกเข้าบริษัทส่งออกก็ไม่ได้ เพราะว่ากล้วยไม้อะลูกสวนเก่าก็ตัดไม่หมดอยู่แล้ว เขาก็ไม่สามารถรับเราได้นะคะ วันนี้เรามารดน้ำนะคะ เพราะว่าช่วงนี้แดดร้อน ต้องรดน้ำทุกวัน ต้นทุนการรดน้ำก็มีอีกคือค่าไฟนะคะ ถ้าไม่ค่าไฟใช้เครื่องก็จะเป็นน้ำมัน ต้นทุนก็สูง ปุ๋ยก็ต้องใส่ ยาก็ต้องฉีดนะ ถ้าเราไม่ฉีดไว้ก็จะมีโรคแมลงมารบกวนนะ ตอนนี้เรียกว่าขาดทุนกันเลย แต่เราก็ยังต้องทำอยู่นะคะ อันนี้เราเพิ่งปลูกได้ปีฝ่า ส่วนอีกล็อกหนึ่งอ่ะ อีกหกไร่เราปลูกได้ประมาณ แปดเก้าเดือนยังไม่ได้ปี ก็เริ่มมีดอกหนาแล้ว แต่ว่าออเดอร์ก็ไม่มีนะคะ แล้วเดือนมีนาก็ไม่มีเทศกาลอะไรนะคะ ถ้าไม้นอกขึ้นไม้ตลาดขึ้นแน่นอนนะ ช่วงนี้ก็ต้องอดทนกันหน่อยนะคะ ชาวสวนกล้วยไม้นะคะ จะเหมือนตอนโควิดนะ ใหม่ๆอ่ะเราตัดไม่ได้เลยนะ แต่ตอนนี้ยังตัดได้บ้าง แต่ก็ไม่เยอะ แต่ว่าถึงขั้นว่าต้องเอาทุนเก่ามาใช้กันเลยนะคะ ช่วงนี้ นี่นะคะ บานเร็วมากนะ ตัดแค่วันสองวันนี่บานเยอะมากเนี่ย อันนี้ก็เป็นบานห้าแล้วนะ นี่เป็นไม้ไซส์ไม้ยาวสวยๆนะคะเนี่ย น้ำก็ยังต้องรดนะคะ โชคดีนะ ช่วงนี้น้ำในคลองยังเยอะอยู่ ถ้าน้ำน้อย เราก็ต้องดูดน้ำบาดาลขึ้นมาอีกนะ แต่ช่วงนี้น้ำในคลองยังเยอะ แล้วก็ไม่เป็นน้ำเค็มด้วย เป็นน้ำจืด มีอยู่ช่วงหนึ่งนะ เป็นน้ำเค็ม มีน้ำเค็มเยอะ ประตูระบายน้ำก็ปิด น้ำในคลองก็แห้งลงนะ งวด พอน้ำงวดค่าความเค็มก็จะเข้มข้นขึ้น แต่ว่าเราสามารถลดได้นะ อย่างกล้วยไม้อะลดได้ถึง พันห้าร้อย ถึง สองพัน แต่ไม่ค่อยดีนะคะ แต่ว่าจริงๆอ่ะ พันต้นๆดียังใช้ได้ดีอยู่นะคะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศในสวนเรานะคะ ช่วงเช้านะคะ แดดแรงมากช่วงนี้เราจะเป็นต้องรดน้ำทุกวันนะคะ เพราะงั้นกล้วยไม้เราก็อยู่ไม่ได้นะ เราก็ต้องรดตอนเช้าด้วยนะคะ ถ้ารดตอนบ่ายอากาศระอุนะ จะทำให้ต้นเน่าได้นะ ต้นสุก ยิ่งไม้ปลูกใหม่นี่ยิ่งไม่ควรรดตอนบ่ายเลยนะคะ ต้องรดเช้าอย่างเดียว ถ้าจะรดก็รดเย็นไปเลย แต่เย็นก็ไม่ดีอีก เพราะว่าตรงกาบใบตรงนี้นะคะ เขาก็จะมีน้ำเกาะ ถ้าไม่แห้ง ควรจะให้เขาแห้งก่อนมืดนะ ถ้าไม่แห้งก็จะทำให้เป็นเชื้อราลงไปที่โคนต้นจะทำให้เกิดโรคเน่าได้นะคะ เพราะฉะนั้นการรดน้ำกล้วยไม้ในตอนเช้าจะได้ประโยชน์สูงสุดนะคะ กล้วยไม้สวยๆนะคะ ตอนนี้ สวยงามมาก ดอกสวย นี่ อันนี้จะเป็นไซส์ไม้ยาวนะคะนี่เอ่อ เพื่อนแนะนำนะ ให้เปลี่ยนแบ่งเป็นปลูกมอคคอล่าบ้าง แต่ก็มันยังไม่ถึงเวลารื้อนะ ก็เลยยังตัดสินใจอยู่ ถ้าถึงเวลารื้ออาจจะเปลี่ยนแบ่งครึ่งมาปลูกเป็นมอคคอล่าบ้าง เพื่อจะได้หลากหลายนะคะ ในสวนเราแต่การดูแลการใส่ปุ๋ยมันก็แตกต่างกันนะคะ อย่างมอคคอล่าเนี่ย ก็จะฉีดยาน้อยฝ่า นะคะ แล้วก็ใส่ปุ๋ยต่างกัน แต่ยังไม่เคยมีประสบการณ์ในการเลี้ยง เอ่อ มอคคาร่า ก็อาจจะต้องไปศึกษาดูจากบ้านเพื่อนนะว่าเขาจะทำยังไงนะ แต่ถ้าเราปลูกมอคคาร่านะคะ เครื่องปลูกเราก็จะไม่มี เขาจะใช้สเลนวางนะคะ แล้วก็ขึงเชือกผูกเลย แต่ว่าจะต้องรดน้ำบ่อยนะมอคคาร่าเนี่ย ต้นทุนการรดน้ำก็จะสูงขึ้น รดน้ำบ่อย เพราะว่าเขาเป็นรากอากาศ ไม่มีเครื่องปลูกนะ ก็เลยอาจจะต้องรดน้ำบ่อย อาจจะมีต้นทุนสูงโดยการรดน้ำ อาจจะต้องรดน้ำหน้าร้อนๆอย่างเงี้ย รดน้ำวันละสองครั้งหลังคานะคะ ก็อาจจะต้องทำเป็นสองชั้น ที่เห็นจากบ้านเพื่อนนะ ก็ทำหลังคาสองชั้น ชั้นบนแล้วก็จะมีชั้นกลางอีกชั้นหนึ่ง ข้างล่างอีกชั้นหนึ่งเพื่อให้จะล่มกว่านี้นะ การเลี้ยงดูก็แตกต่างกัน ก็ต้องศึกษากันใหม่นะคะ ถ้าจะปลูกเป็นไม้ขาวนะ ไม้ขาวเนี่ยเลี้ยงยาก การใส่ปุ๋ยก็แตกต่างกัน เคยปลูกแล้วที่บ้านเคยปลูกไม้ขาวแล้วก็ เอ่อ ปลูกไม้ขาวล็อกนึง ปลูกบอมล็อกนึง ตอนนี้พอปลูกไม้ขาว เราก็ใส่ปุ๋ยฉีดยาพร้อมๆกัน ก็ไม้ขาวเนี่ยเขาจะไม่ชอบปุ๋ยหนัก ถ้าชอบปุ๋ยหนักต้นเขาก็จะเน่าง่ายนะ แล้วก็ยาก็ต้องฉีดรอบต่อรอบเนี่ยฉีดหนักกว่าไม้บอมนะคะ ก็ตอนนั้นใส่ปุ๋ยพร้อมกันต้นเน่าเหม็นทั้งทั้งล้าวเลยนะ ก็ต้องรื้อทิ้งกันไปเลย เพราะว่าจะทำให้เกิดเชื้อราเน่าเนี่ยเหลือวาหนึ่งไม่กี่ต้นเลยอะ่ะ ก็เลยเปลี่ยนไหนๆแล้วเราก็เลยปลูกบอมอย่างเดียว สาเหตุที่เราปลูกบอมอย่างเดียว เพราะว่าเป็นการดูแลง่าย ถ้าเราปลูกไม้ขาว อาจจะต้องเว้นช่วงในการใส่ปุ๋ยฉีดยาที่แตกต่างกันออกไป เราจะทำงานได้ไม่พร้อมกัน มันก็จะยุ่งยาก และเป็นภาระ ก็เลยเออไหนๆเราปลูกแล้วเราก็ปลูกเหมือนกันจะดูแลจะได้ง่ายนะ แต่ว่าตอนเนี้ยเราก็ต้องมีทางเลือกนะ เพราะว่าอย่างตอนนี้ไม้ขาวก็ยังขายออกได้นะ แต่บอมเนี่ยไม่ได้ ขายออกได้น้อย ราคาก็แตกต่างกันกัน ไม้ขาวเนี่ยตอนนี้ราคาก็ดีขึ้นมาหน่อยนะคะ แต่ก็เป็นบางช่วงนะ บางช่วงไม้ขาวก็ขายไม่ได้ก็แล้วแต่ แล้วแต่ช่วงด้วย วันนี้เราพามารดน้ำในสวนนะคะ ส่วนตรงนี้เป็นที่เรารดน้ำไปแล้วนะคะนี่ เราเปลี่ยนล็อกไว้ ส่วนนี้นะคะก็เป็นสวนเก่าของ พ่อแม่นะคะ พ่อแม่ ทำกล้วยไม้มาตั้งแต่เรายังเด็กๆนะ ทำกล้วยไม้มาเนี่ยประมาณ สามสิบกว่าปีแล้วนะคะ ตอนแรกๆก็ทำนิดเดียวนะ สองงาน แล้วก็ขยายเรื่อยๆมาจนถึงสิบไร่ ค่อยๆขยายนะคะ เพราะกล้วยไม้เนี่ยต้นทุนสูงมาก นะ ยังไม่เคยเจอสถานการณ์แบบนี้เลย เพิ่งมาปีนี้ถึงตอนเป็นโควิดนะ ช่วงโควิดแรกๆตัดไม่ได้ก็จริง แต่เวลาประมาณสามเดือนก็ตัดได้เหมือนเดิม ตอนนี้แบบ รู้สึกว่า แย่มาก อยากจะเลิก ทำแล้ว แต่ว่าตอนนี้เราเพิ่งลงทุนไปเนาะ ก็อาจจะทำแค่ ช่วง สัก หมด อายุกล้วยไม้ก็อาจจะเปลี่ยนไปทำอย่างอื่น หรือยังไม่แน่ ถ้าสถานการณ์ดีขึ้นก็อาจจะทำต่อไปนะคะ ช่วงนี้แดดร้อนนะ ตรงนี้คือส่วนที่เรายังไม่ได้ตัดนะคะ ไม่หนานะคะ บาง ตัดไปก็ยุบไปเยอะ แต่ว่า ออเดอร์ไม่ค่อยมี แต่ว่าเราก็มีน้องที่ขายออนไลน์นะ มาตัดเรา ตรงนี้คือที่เราตัดไปเมื่อวาน บานเร็วมากอะ่ะ เมื่อวานเป็นบานสี่เราก็ไม่ตัดใช่ไหมคะ เราตัดบานห้าขึ้นไป วันนี้เป็นบานห้าไปแล้วนะ เมื่อวานยังบานสี่อยู่เลย ดูฟาร์มที่เขาบานเร็วนะคะนี่ ตรงนี้คือส่วนที่เราตัดแล้วนะ ก็จะจาง แต่อาทิตย์เดียวแดงเหมือนกันหมดนะ ช่อก็ห่างๆแล้วนะคะ นี่ ช่อห่างๆไม่แน่นเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะ นี่เราขนาดเราใส่ปุ๋ยบำรุงอยู่ตลอดนะคะ ไม่เคยหยุด แต่ว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งที่เป็นช่วง ตรุษจีนที่ไม้เราเก็บเอาไว้เราตัดไม่หมดน่ะ ที่เราตัดทิ้งอ่ะ เอ่อ อยู่กับต้นนานทำให้ต้นเนี่ย ไม่สามารถ ออกดอกใหม่มา คือเขาเอาไปเลี้ยงดอกที่อยู่ บน ที่เราไม่ได้ตัดเก็บไว้บานเยอะๆเนาะ พอถึงเวลา ก็ไม่ให้ไม่มีดอกให้เรา แต่ไม่มีดอกช่วงนี้ก็ดีแล้วเนาะ เพราะว่าก็ ตอนนี้สถานการณ์กล้วยไม้ <laughs> รู้สึกว่าแย่มาก นะ แต่เราก็ต้องอดทนกันต่อไป เพื่อ หวังว่าวันข้างหน้าจะดีขึ้นนะคะ เอาละค่ะ วันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ